สุดอะไรนะแซนซาวซาววเออรถสิบล,ลอ้อเฮาจอดอยู่นี่พี่น้องเลยเปปไปเซารถสิบล้อพคนมาเนาะพี่น้องเลย <c oughs> โอ้ซาวรถสิบล,ลอ้อพคนอยู่ในตลาดพี่น้องเลยโอ้ไข่อยู่ทางในเนะาะเอาไข่อยู่ทางในดีกว่าเอาเขาโอ้เอาขาอยู่ทางในไข่บ้างอย่ามาแตก นี่โอเคเอาตันรัดไว้อีกเอ่อไม่เท่าไรนี่ไม่ห่าไม่ห่าเอาไม่ปีมันโอ้จอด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 นั่นนี่มันมีปีไก่เนาะเบิ้งเออมือเด้อมีอย่างนี้นี่นี่สมเนาะเอาสมท้งหนึ่งเอานี่ ับมาสลับกับมาตอนนี้พี่น้องเลยอยู่ตลาดตะเลียวพี่น้องเลยเนาะมาปุบมาพ่ออกันตอนสวยๆเปลี่ยนบรรยากาศมืาอนี้พี่น้องเลยเปลี่ยนบรรยากาศบรรยากาศแบบเดยพี่น้องเลยนี่แหละบอหน่อยเอาสิบล้อมาพี่น้องเนาะหรือว่าสามล้อมาบระมานสิบล้อเออมาแก้เครื่องบันจันทร์พี่น้องเนาะอ่ามาแก้เครื่องบอกว่าจะเป็นกระต้มขนมของอยู่ของกินอาหารแห้งเนาะพี่น้องอ่าบอกว่าจะเป็นมาม่า ปลากระป๋องบอบพี่น้องก็มีผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเนาะอยู่ทางอาเมริกาพี่น้องเลยทาง U.S.A. เพื่นกาซื้อว่าลุงจอนพี่น้องป้าต้อยเนะาะลุงจอนปออ้าต้อยเพื่นมีปัจจัยเข้ามาอยู่หนึ่งร้อยดอลลาร์พี่น้องเพื่นการซื้อพวกไข่บอบปิ้งไก่เนาะแล้วก็มีขนมกระต้มพี่น้องเลยการซืเข้าไปซื้อกันเลยน้องพี่น้องเนาะไป อ้าจ้านี่แหละหันเก่าหัานเดิมที่มาเคยซื้อไปแล้วเนาะสบาดีเดอร์ซื้อเครื่องใน่ไข่มีบอไอ่เอามาเนี่ยบางบงบางก่อนบางรายการก็เด้อจักแตะเนี่ยจดรายการไว้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าสุมีพววซื้อไข่สองแตะอ่ะเอามาสองไข่อ่าสองแตะไข่ แล้วก็มีสองแก๊สเบิังไปเรือบางกรณ์พี่น้งองมีย <c ười> ังแไงสระไอ้เออะเอาสองเตะเด้อมัดให้ใอยหนึ่งแล้วก็เออมีมีสองแก๊ต <c ười> เอาเบ <c ười> ิังไว้แก๊สหนึ่งแล้วก็ลดสมแก๊สหนึ่งเอาสองแบบพี่น้งนองเลยขนมกับขนมอะไรขนมกับนม บ่มีข้าวต้มเน้่นี่เนาะเราบ่มีไข่กัต้มต้มไข่ยอยู่ดิเอาไปเลยพี่ดังเลยปั๊น,นี่เออปลากระป๋องเอาบ่เนาะครับบ่มีรายการปลากระป๋องพี่อมีแต่ขนมเนาะอะสิเอาเป็นขนมอย่างเด้อหรือว่าบ่มีก็สิเสริมเข้าไปเนาะพี่นะอ้องเนาะเออให้มันแบบว่ามันมีอาหารหลายอย่างหลายแนวว่าสันทเสนพี่น้องเลยนี่เด้น้องเลยขนมเบังบังบังบ ขนมแบบใดน้อให้เพิ่นได้พวกเด็กๆนี่สิต้องกินโอวัลตินเด้อพี่น้องเนาะบำรุงบ่น้อยสิบ่ได้ตัวใดนโอวัตินตนเปโกโก้เบิ่งๆๆโกโก้กับโอวัตินบ่คือกันบ่พี่น้องบ่นก็บ่ได้คอยู้จักทางนี้ปานใดอันนี้ก็เพลนี่เนาะเออบิ่งๆขนมกับนมเออเอานมเอานม nấm lệch cà xoài Cái sữa nó mình lấy cà soi. Ok ok ok. Thế là thế nào thế Nôm 2 pack. bữa 2 pack. Cái này này Nôm เอา2 bẹp đó, 2 pack 2 bẹp, เอานมนม. Nôm bột. mình đặt ra soi, up, nè, lẹ cả, ô, sòng packเลย từ đây, á, sòng rồi còn, à, như lệ, từ nhỏ, nè, à, bẹp không, อ๋อมีปีงไก่ยำพี่น้องปีงไก่มีปีงไก่ไกไกเอาไปชออยู่ข้างนอกพี่น้องเนาะปีงไก่สามปิงเพถอนวะาตาตินใจพี่น้องเลยเอาปลากระป๋องนำเสร็จเลยเอาปลากระป๋องพี่น้อง,งเลยเสริมขอไปนำเนาะพอจะมีลายสินลายอย่างรว่าจังใดอืมเอาเอาไปเลยซะ ตัวสามแม่ครัวที่ใช่สามแม่ครัวมีตัวหกแม่ครัวว่าใช่สามแม่ครัวปลากระปองข้าบนมีสามแม่ครัวดิเดี๋ยวถามเพิ่นก่อดไปหรอเนาะตัวสามแม่ครัวบ่เห็นตัวสามแม่ครัวพี่น้องอ่าปลากระปองสามแม่ครัวมีเบาะ เอาให้ในแพ็กหน่อยมีปะไนเลยซื้อเหลึกขนมถาทั้งนี้เอาขนมแบบแซ่บๆเลยพี่น้อนเนาะบ้อยเคยกินแบบว่าต้นหนิบ๊องเบ็งบึงเด้อบังเด้อเลือกตัวใดเนาะขนมที่ว่าเส่บๆกินแล้วบ่ได้เป็นอย่างพี่น้องเนาะขนมแบบซีมันต้องเล่บ่เล่อย่างเดียวเพื่อนเนาะ Lê cả yang kumtong yang. Ung an tony nắm. Ni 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 ni. Ung an nì nì nè. Lika. nè. body kin nè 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 เบื้องไฮเพลย์เบืงเบืงบ้งเบืบ้อง,งงบก่อน,ปอนเปล่ยงเนาะไฮเพลยเบื้งงบไปพอมันเลือ่องบกับซื้ออย่างอื่นเนาะซื้อสิ่งนึงมันจำเป็นพปลี่ยนไปอไโอ้อยังเลือของกินเรื่อของกินสุกเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิลองอัน ขี่่ไปเรือย่นังปลากระป๋องเพนะื่อเดี๋ยวไปหายไปมาไหลบิ่งเงินก่อนแถวมันมันมันบกมันบ,บัพ่อบ่หน่อยกระสีทอนจะเล็กจะหน่อยออกแถวมันเหลือบ่หน่อยกระสีซื้อของกินเหาะไปเลยไปหน่อยเนาะประมาณนี้แหละไปหน่อยเลยโอเคเดี๋ยวไปยังไปหาเอาปลากระป๋อง เจ็ดแสนสามแปดเจ็ดแสนสามแปดเ็ดแสนสาสิบห้าพันเป็นไงสามสิแบแปด อขบใจตายขนพี่น้องบาดนี่ขนไปใส่รถสิบล้อเขานี่แหละรถสิบล้อเขาจอดอยู่นี่พี่น้องเลยไปเศร้ารถสิบล้อเพิ่งมาเนาะพี่น้องเลยโอ้ชาลรถสิบล้อเพิ่งอยู่ในตลาดพี่น้องเลย เอาไข่อยู่ทางในเนาะเอาไข่อยู่ทางในดีกว่าเอาเขาเอาเขาอยู่ทางในไข่บ้างอย่ามาแตกฮึบนี่โอเคเอาสันลัดไว้อีกบ้านไปไปหน้อยกับชิซึ่ว่าหล่อไปเรื่อยๆอยังคงกินซุกบ้าน,นพี่น้องเลยแต่ชิลล์ไปเรื่อยๆเนาะบางทีเดีย๋ยวเมามาอาหารแข็งๆงนี่ก่อนพี่ดังเนาะบางทีมีอยังซื้อให้ทางน้องๆเพอนแน่พี่ดังเลยลูกชิ้นฮอ,อ,อ,อนดอกเนาะ มาบาทนี้มาอุดน้นห่านเพิ่นพี่น้องเลยเอาขอกินซุกบาทนี้เอานี่ให้เด็กๆเพิเ่นนำเนาะประมาณนี้แหละพี่น้องเลยเอาอย่างย่างละอา่เอาเลยได้เอาอันนี้เอ่อไม่ถั่วเลเนี่ยไม่ห่าไม่ห่าเอาเอาเอาย่างละไหมย่างละไมมแล้วก,ก็ยาอันก็ยาละอันหมดเลยเประมาณนั้น มาพี่น้องบไดอาหารเราเนี่ยมีคล้ายกับเข่าอาหารตามสั่งอาหารตามสั่งพี่น้องอร่อยกับมากินอาหารเพลินตลอดเพียงอันนี้เด้ออาหารตามสั่งมากินขูมเอบะน่อยไปกระเพาะพี่น้องกินนะคลองแห่งคลองยังบ่ได้กินได้แต่พักประมาณนี้แหละพี่ยงไงพอดีเป็นทรายเป็น บโอเคแต่ว่าในรายการนี่ทางพ่อคนให้ซื้อจะเปไก่ยนกลพายนะ้องแต่ว่าบ่นหน่อยเป็นทางเด็กๆเ,เป็นแบบกินแบบลูกสิ้นฮอนดอกแน่ ner, กับบนหน่อยกระเซิม์กับไปนำไปลองเนาะเงินะม,งมันเลือสำเร็กับซื้อตามความเหมาะสมอย่างไรนะเนาะโอเคไป ก่อดูอลเลยพี่น้องเงินบันโอ้ขายันลงลุ่มพี่น้องเยงยเนาะขา,ย,ายันมันหลักหลอกยันไหมพี่น้องเงยเบิบยันได้ป่ะโอ้ได้แล้วได้แล้วโอ้ขายันข้างพี่น้องขายันข้างกูดยุ่มพูสิบโเพสว่าเยอะ ขายพี่รองเงิไปป่อยตูดิโอไถไปเนาะหมูไปไวพี่น้องป่อยไตไปเทเลนิกเทเลนอยป่อยไตไปทไีเล็กเทเลนอยพี่น้องเนาะจะมียังซื้อพี่น้องเลยบัวมียังขายหมากใหม่ก็รว่าจังใดซื้อหมกอักใม่มันด้วยเนาะมียังแน่โอ้ตลาดน้อยว่ะ พอไปไตไปพี่น,อน้องนเออรอดโอ้ตลาดน้อยักข,ข,ขนาด <c oughs> ออเดี๋ยวไหมโอ้ปีงไกป่ปีงไก่ลืมปีงไก่เลยด้ยนะเอ้พมีปีงไก่ะบาดนีปีไปก,ไก่กวนะนาะลืมสื้อปีกไก่โอ้ลบไปซื้อปีงไก่ก่อนพี่น้องเลย ลืมซื้อปิ่งไก่เป้าก็ปุ่นน้ำบ่อรือวาจังไดวปะลืมซื้อปิ่งไก่พี่รองเลยเอาไปเอาตัวหนาคนอะรพี่รองเนาะมีม,มีมีหมาขนาดยูเออได้ละบาทวันนี้มีมปิ่งไก่ไปจังได้ปะ มีว่าเจ็ดอะไรต่กลดาสื่อสื่อปีก่ระเห็นเดินปี่โอ้ขนาดเนี้นี่ปีมันโอ้จอดจอดจอดอะไรไม่้องไอ้บันเออ้นนี่มันมีปีกไก่เนาะเบิ้งออมือเด้มีอย่างนในี่ ไม่สมเนาะเอาสมทงหนึ่งเอานี่สมสมปลาได้บหมเอ้ามาสมปลารยาก็เป็นอันเมื่อปลูกอันถึงว่าเมื่อเมื่อถอดเสร็จแล้เอาทงหนึ่งซอยทงหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมาแป๊บหนึ่งเด้อเอาเบงเบงเบงปิ้งไก่ก่อนเอาเบิ่งปิ้งไก่ก่อนมีมีปิ้งไก่บบมีมีชิมาพันเนาะ 2องปีนสามปีอ่ะสามปีเออ,เ,อเมื่อนี้ใส่รถชิบหล่อมาเปล่นเนาะเก่มารถชิบหล่อบริหารชิบเนาะดยอ่ะโอเคพี่น้องเดีแล้วปิ่งไก่พี่น้องเาาล,ลยเนาะแล้วก็เลือดจะฆ่าอนาา,อนาาตาจัยอน เดี๋ยวจะเจอชิมัดใหม่น,น,หน,น้อรเนาะชิมัดใหม่ชเกือมไปเท่าไรก่อสามสิบเนาะเอ่อสามสิพั่นอนองอ่ะเจอ่ะลืมมาเสื้อของไป <c oughs> แต่ว่าทั้งพ่อว่านในซื้อแต่ปิ้งไก่ล้พี่น้องแต่ว่าบ่าน้อยเฮ็ดอ่าเงินยังมันเหลืออยู่กับสีซื้อนี่แหละพี่น้องสพัพพะละหลายอย่างเนาะให้พี่น้องไ,ไปพี่น้องเลยบานนี้ยยึดบอกยึดเฉยโอ้หลอกไปเรื่อยๆก็พี่น้องเลยเนาะจะมียังแหนมเลยขายซื้อไปเรื่อยๆพี่น้องเลยเนาะเออท่านไ่้ฝนตกเลยพี่น้องบานี้ มีขนมยังเด้ทางไหนเนาะเบิงเบิงเบิงมาหล่อซื่อเบิ่งก่อนไปลองเลยมีขนมหนึ่งเนาะมีขนมกับยังเด้เบิ่งก่อนโอ้ยมีขนมขนมยังอะไรขนมกบขนมเขียดขนมอึ่งโอ้ปลากระมีต้นเนาะสิเอาใย่อะไรขนมทอดอันนี้ไดบ้าง เอาปิป้งปลาให้นะ่ะปิ้งหนึ่งกับกับขนมนี่อ่าขนมเท่าไร้ปลาก้อนละสงก้อนละสองเอาสิบพันเนี่ยก็ได้ซื้ออะไรสิ่งอะไรอย่างเป็นตัวนะเงื่อนเผื่ออย่ามันเกิดอาไว้

คดอกก็ดีอ่ะเสร็ๆลมๆๆๆพโอ้ลมโคบ่ดอกก็ดีอ่ะมาย่าพายงไงพายกับป้นมนชลีีจเนาะอืมเอาเครื่องดื่มเมียวว่ะ ออ้ายไปเรื่อยๆเนาะคลิปนี้อาชีพยาวอยู่พี่น้องเพราะว่าบอลน่อจะบอได้ตัดไปหน่อยเนาะบอลน่อจะปล่อยไปเลยปล่อยไปทำมาศาสตร์เลยพี่น้องเยเน่าอ๋อมันหนีลมแห้งเลยพี่น้องเลยโคตรลมขนาดเลยมื่อนี้สิเป็นยังไงกับพูกกันพี่น้องเนยะซาเล็กก็เจอซาเจอทัวอยู่พี่น้องเยเนาะจะเสียวัยเป็นยังไงเอ๊บลมก็ลมบัดเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเมื่อนี้มาหล่อหลรอหาซื้อเครื่องวันฉันชาพี่น้อยเนาะ มานี่ขับรถมือเดียวพี่น้องเยเนาะไมเป็นจังไลยได้เรงพี่หน่อยขอมาหน่อยเพื่อโยเคยชิมอยู่พี่น้องเนาะเคยขับท่าเะไรอยู่แต่ว่าเป็นซิสเนาะเออแต่เป็นเซียนน้องพี่น้องเยแต่ว่าชิมเคยขับเสือกซื้อเสื้อผ้าให้น้องมุกเฮ้ยน้องมุกเด้พี่น้องเพราะว่าเสื้อผ้าเพป็นบ่มีเหมือนนะเนาะีได้ชุดเล็กน้อยนะประมาณนี้พี่หน่อยก็รถทามไป่ข้าเนาะชุดเไ็กน้อยมีบ่ สบายดีไหมค่ะอณามีสุดเด็กน้อยบ่อ่าสี่หาปีสมี่ปี่วะนีแต่แบบนี้เนาะเอาสุดหนึ่งบ่งบ่งสปีมัยิงเด้อมันย่งสีแม่นบอกว่าสปีนองปีสปีครึ่งอย่แหละสามปีครึ่มัยิงไดมัยิงบออโอเคโอเคเออส่วนี้เท่าไรนะสุดเท่าไรนะแสนชาา áo lần kể lại. Sụp đích nó nào, vĩ đó. xài say, say, mở đi. Sụp đỉnh, có chứa, bung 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 đây đây. đây, đây. À. đây. ไปต่อพี่ต้องไปบันเนาะเอาเลขยังดูเป็นเล็กยังไงโอ้เลขกยังงี้แล้วดีไปบันพี่ต้องไปโอ้ยมันทางแน่นอยู่นะเพิ่งเรเติมเติมน้ำมันก่อนพี่ต้องไหมเนาะเราเติมน้ำมันก่อนอ่าได้เรื่องแล้วบันเติมน้ำมันคนก่อนเด้อพี่ต้องเด้อบดนเด้อเครื่องกะร้ายไปเอ๊ะ ต้องมอดเป็นรองติดจักหามเนาะนนนอเอาโอวันตินโบวานโอวันตินเป็นรองตะกะเอากระปุ่นสองธงเอ้ยทีนี้คนหายอีกไปเอยที่ฝุ่นแหง้งคือรองเนาะแถวนี้ไปจีฝุ่นหมดเลยปุ๊บมาเลยพี่หนอ่ อาตอไงเป็นงูนเป็นงูนมาเร็วอันนี้หูยปวดโบพา่หยุไผยกปนแงงขับปุ่นทงเท่ารทงสิบพัทงสิบพันเนาะบุพหาพปวดโบลี อ๋อเดี๋ยวๆอันนี้เท่าไหร่เออเออเลยขอยก็ลืมขอยก็ได้ไม่เห็นเลยับใจ กูผีลอยขี้ฝุ่นนั่เนี่ยเพิ่นฮดน้าไปแล้วเนาะมันก็เลยบริเวณ้กระจายมียงงหนี่มงมงีสื่อบอลน,น,อนี่ไปเลยไปห,หลอกไป,ปันมันมียังหงอสือไปแ้เนาะ ยังไงซื้อบ่ออยู่เนี่ย่างเรือทานี่ขายยังเด้หันนี่เนาะหันขายยังไปดองอ่าไปดองอ้ไรา่นี้เรือหันนี่บ้านี้เนาะมียังได้ขายอยู่เนาะไหมค่ะเออมีแกงปลามีอยู่แกงปลาแกงปลาบ่ปลาเคออันนี้พี่ยังอันนี้ปีงไก่เออปีงไก่ไก่นี่แหละ Ờ chạm tên cái đấy. Tên này. Tên à. à. Mày cái đấy. Ao ao hả à, à, mày. Kem pa bọ. À, rồi rồi ok. Kem pa nó phải đong, phải cần lăng kem pa อยู่พี่น้องเอ้ย。Pa này. Pa khưng. Pa kênh kênh kênh. ซื้อคนมาบ่ซื้อมาแต่เชียงใหม่อ๋อผู้ี้กำลังซุกสดๆร้อนๆพี่เนาะเ <c oughs> มื่อนพะพ่ต้องเป่าเลยสดเลยค <c oughs> ือยังไงเปรี้ยวร้อนไปเลย <c oughs> อานารอะไรยังอันน่ะจั่มบ่จั่มเอ็นอ๋อจั่มเอ็นพีคืออะไรจั่เจมเอ็นงัวเป็นงัวนทุกๆวันเช้าเราก็จะพุวงยืนนี่เขาเปียกเขาเจา้าน้ำเนาะเขาเปียก โอ้หมักตัวแห้งก็มีตำเหมี่ยงพี่น้องเนาะอัน<อ>นี้เป็นเทอะไรอันนี้อันนี้เนเจ็ดสิบเจ็ดสิบบะโอเค,อเคบงังแป๊บนึงเด้ออ่ะกำลังเห็ดสดๆคนหอๆเลยพี่น้องเนาะเอาออกมา,าม่ๆเตาเเลี่ยนใหม่ๆเลย ไปเลยพี่น้องเลยบไปเร็วแลละพี่น้องเลยบไปเลยไป,ไปเดินทางพี่น้องเอาสิเล็กสองไปได้บรรย,นนยกากาศสชมบรรยากาศไปขังทางเลยเนาะพี่น้องมันไก่มันไก,นไก่สำได้แล้ว ในระหว่างาจุดซุ้มตลาดกับเพื่อนน้องลินดากัญญาอะไรกาอันนั้นเพื่อนน้องไก่ทองไปดองเนาะเพราะมันห่างมันไกลสัมบัยไปดองเนาไปเรื่อยๆไปองเนาะซื้อยาแก่ปวดไปดองเนาะยาเด,ด็กๆเผนเคยเป็นไข่เลยประมาณนี้เลยเนาะซื้อยาก่อนซื้อยาก่อนซื้อยาซื้อยา